มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจใหญ่ ดูแลกิจการ โรงงานนี่ก็ราคาเป็นนับร้อยล้าน แต่เธอเป็น โรคหัวใจนะ หัวใจทำงานผิดปกติ ก็เลยต้อง ผ่าตัด ผ่าตัดใหญ่ ก็มีความเสี่ยง เธอก็รู้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนเข้าห้องผ่าตัดก็ สั่งเสีย แล้วก็จัดการ เกี่ยวกับ กิจการต่างๆ เพราะว่า ไม่รู้ว่า ผ่าแล้วจะรอดหรือเปล่า พอเข้าห้องผ่าตัด เธอก็นึกได้ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้สั่งเสียให้กับลูกน้อง มันเป็นเรื่องใหญ่ด้วย เกิดความวิตกกังวลมาก ทั้งๆที่โดนรมยาสลบแล้วก็ปรากฏว่าไม่สลบนะ ไม่ยอมสลบเลย เพราะว่ามีความวิตกกังวลอยู่เรื่องหนึ่ง ผ่าตัดไม่ได้นะ สุดท้ายต้อง ขอยืมโทรศัพท์มือถือของหมอนะ แล้วก็โทรศัพท์ไปสั่งเสียลูกน้อง นะพอสั่งเสียจบนี่ปรากฏว่า สลบเลยนะ ยา ออกฤทธิ์ได้ผลเลย แต่ก่อนหน้านั้นนี่ยานี้เอาไม่อยู่นะ เพราะว่าใจเนี่ยมีความกังวลอยู่ พอใจกังวลแล้วเนี่ยนะมันยังไงก็ไม่หลับไม่สลบนะ หมอคนหนึ่งเล่าว่าเนี่ย เจอคนไข้ หลายคนนะที่ กลัวเจ็บ ทั้งที่ผ่าตัดเล็กนะไม่ได้ผ่าตัดใหญ่เขาบอกกลัว กลัวเจ็บกลัวปวด หมอบอกไม่ต้องกลัว เพราะว่า ก่อนผ่าจะฉีดยาชาให้ ก็ยังกลัวอยู่ บอกว่าพอฉีดยาชาไปแล้ว ก็ไม่ชานะ ยาชานี่ทำอะไรไม่ได้เลย กว่าจะชานี่ก็กลับไปบ้านแล้วถึงจะชานะ อันนี้เพราะอะไรว่าความกลัวนะ ความวิตกกังวลก็ดีความกลัวก็ดีเนี่ยมัน มันมีพลังนะ มันมีพลังเหนือร่างกายมันมีพลังนะเหนือยาด้วยซ้ำ ยานี่เอาไม่อยู่นะ กายก็ไม่ยอม คล้อยตามยานะถ้าว่าใจเนี่ยมัน มันไม่เอาด้วยนะ อันนี้อย่างที่เขาเรียกว่าเนี่ยจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว หรือคล้ายๆอย่างที่เราสวดเมื่อสักครู่เนี่ยธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ ใจเนี่ยมันสำคัญทีเดียว นะมัน สามารถจะมีอำนาจเหนือกายได้ นะดูแล ร่างกายดียังไง แต่ถ้า จิตใจย่ำแย่ หรือถ้าไม่ดูแลใจเนี่ย มันก็เจ็บป่วยได้นะ มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุก็ไม่มากเท่าไหร่ ยี่สิบกว่า ปรากฏว่าเป็นโรคปวดหัวปวดท้องเรื้อรัง ความดันสูงเป็นประจำ ไปหาหมอ กี่ครั้งกี่ครั้งก็ ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ ได้ยามาก็ ช่วยได้ประเดี๋ยวประดาว หมอเองก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะเพราะว่าตรวจร่างกายก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติที่เป็นเหตุให้เกิดอาการที่ว่าได้ หมอก็แปลกใจ แล้ววันนี้คงจะเอะใจขึ้นมาก็เลย ถามผู้หญิงคนนี้ว่าเนี่ยคุณช่วยเล่าประวัติของคุณให้ฟังหน่อยสิ เธอก็เล่าว่าเธอ เป็นลูกกำพร้านะ กำพร้าพ่อกำพร้าแม่ตั้งแต่เล็ก อยู่ในความดูแลของพี่สาวสองคน เวลาพูดถึงพี่สาวนี่เธอก็ มีอาการไม่พอใจเพราะว่าพี่สาว ใช้อำนาจนะ บังคับเธออยู่เป็นประจำ แล้วคนจะกลั่นแกล้งเธอด้วยนะ เวลาพูดถึงพี่สาวจะมีอาการโกรธนะอย่างเห็นได้ชัด หมอก็เลยรู้เลยนะว่า อาการของเธอเนี่ยเกิดจากอะไรก็เลยแนะนำว่าให้เธอเนี่ย ให้อภัยพี่สาว เธอไม่ยอมนะเธอ กลับไม่พอใจหมอด้วย แทนที่หมอจะให้ ยาหรือว่าให้การรักษาเธอกลับมาบอกให้เธอทำนั่นทำนี่ ก็เลยหายไปเลย ไม่มาหาหมออีก พาไปเป็นปี หมอก็ได้จดหมายจาก คนไข้คนนี้นะ เธอบอกว่าตอนนี้หายแล้ว ไอ้โรคปวดหัวปวดท้องเรื้อรังนี่ ไม่ปรากฏละ เพราะว่าทำตามที่หมอแนะนำ ก็คือให้อภัยพี่สาว อันนี้แสดงว่าเนี่ยไอ้ความเจ็บป่วยของเธอเนี่ย มัน ไม่ได้เกิดจากความผิดปกติในร่างกายแต่เกิดจากความโกรธ ความคับแค้น แม้เธอจะดูแลสุขภาพดียังไงนะ แต่ถ้าปล่อยให้ความโกรธนี่มันเผาลนจิตใจ ก็ไม่มีทางที่สุขภาพจะดีขึ้นมาได้ ก็จะป่วยเรื้อรัง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ใจนี่มันมี กำลังมาก ถ้าใจไม่ได้ ถ้าใจเป็นใจที่ เจ็บป่วย ไม่ได้รับการดูแล มันก็ สามารถจะทำร้ายร่างกาย ร่างกายจะดูแลดียังไง จะมียาดีอย่างไรเนี่ยมันก็ ไม่เกิดผล แต่ทางตรงข้ามนะเกิดร่างกายแย่ แต่ถ้าจิตใจดีนะ มันก็ ช่วยได้เยอะเลยทีเดียว ทั้งๆที่ ยานี่ ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว แต่ใจเนี่ย เป็นใจที่ดีมีคุณภาพนะ มันก็ช่วยกายได้เยอะเลยทีเดียว คุณหมออมรามลิลาเคยเล่าว่าเนี่ย ไปเคยไปเยี่ยมนะ อาจารย์คนหนึ่ง เป็นผู้ชายอายุสี่สิบกว่านะ พอเป็นมะเร็งแล้วก็มะเร็งก็ระยะสุดท้ายมันลามไปถึงกระดูกปวดมาก ปวดประเภทว่า ทำอะไรไม่ได้เลยนอนก็นอนไม่ได้ ตอนที่ไปเยี่ยมนี่ก็เรียกว่า ต้องนั่ง นั่งต้องมีหมอนมาพิง แล้วก็ปวดมาก ได้ยาระงับปวดไป มอร์ฟีน ทุกสามชั่วโมง ปรากฏว่า มันระงับปวดไปได้แค่ชั่วโมงเดียวนั่นแหละ คนไข้อยากจะได้ทุกชั่วโมงเลยนะแต่หมอให้ไม่ได้ เพราะว่ามันอันตราย ตอนที่คุณหมอไปเยี่ยมนี่ ตัวแกซีดเลยนะ เหงื่อนี่เม็ดโตๆ หายใจก็ลำบาก คุณหมอเห็นก็เลยบอกว่าอยากจะ ชวน ทำสมาธิสักหน่อย ก็บอกทำสมาธิไม่เป็นทำยังไง คุณหมอก็เลยแนะนำแล้วก็หายใจเข้า นะแล้วก็บริกรรมพุทหายใจออกก็โท เอาใจมาอยู่ที่ลมหายใจ แล้วก็ถามว่าต้องทำนานเท่าไหร่ คุณหมอก็บอกว่าทำเท่าที่ทำได้ ทีแรกคุณหมอคิดว่าคนไข้คงจะทำได้สักห้านาทีเพราะไม่เคยทำ แถมปวดด้วย ขนาดคนธรรมดานี่ ไม่ป่วยไม่ปวด ทำสมาธิห้านาทีก็ยังรู้สึกยากเลย ถ้าไม่เคยทำมาก่อน คุณหมอก็เลยบอกอ่ะมาทำด้วยกันนะ คนไข้ก็หลับตาคุณหมอก็หลับตาแล้วก็ หายใจเข้าหายใจออก อาทีแรกก็ได้ยินเสียงคลืดคลาดคลืดคลาดนะ แต่ผ่านไปห้านาทีก็ เสียงก็เบาลง ทีแรกนึกว่าคนไข้เลิกทำหรือหลับไปแล้วเปล่า ยังทำอยู่ บอกว่าคนไข้ทำยาวนะสิบนาทีก็ยังไม่เลิกยี่สิบนาทีก็ยังทำอยู่ ทำจนกระทั่ง ห้าสิบนาที คุณหมอแปลกใจมาก เพราะว่าทำได้นาน คนไข้ในพอ ทำเสร็จลืมตาขึ้นนี่เหมือนกับเป็นคนใหม่เลย หน้าตาแจ่มใส นะปากนี่เป็นสีชมพูเลยนะ จากเดิมที่มัน ซีด เหงื่อเม็ดโตๆก็หายไป อาการปวดนี่มัน เหมือนกับหายเป็นปลิดทิ้งเลย คนไข้ก็ประหลาดใจนะ ว่าโอ้ สมาธิมันดีอย่างนี้เชียวเหรอ ขนาดความปวดมันรุนแรงชนิดที่ว่ายานี่เอาไม่อยู่นะ แต่ว่าพอมาทำสมาธิแล้วเอาอยู่นะ คุณหมอ ก็ประหลาดใจเหมือนกันว่าคนไข้ไม่เคยทำสมาธิแต่ทำไมทำได้นานแล้วทำได้ดีด้วย ก็ได้คำตอบว่า ปกติก็มีสมาธิกับงาน เวลาทำงานนี่ก็ ใจก็มีสมาธิ กับงานที่ทำ ไม่วอกแวก ไอ้สมาธิ ตัวนี้แหละที่ใช้กับงานเนี่ยก็เป็นสมาธิเดียวกับที่มาใช้กับการตามลมหายใจ เพราะนั้นถึงไม่เคยทำสมาธิมาก่อนนะแต่ว่าพอมาทำก็ได้ผล ตอนหลังเนี่ยคนไข้เนี่ย เวลาปวดเนี่ย แทนที่จะเรียกร้องหามอร์ฟีนนะ จะจะนั่งสมาธิก่อนทำสมาธิก่อน กลายเป็นว่าเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยต้องใช้ยา ห้าหกครั้ง ตอนหลังใช้แค่ครั้งสองครั้งเองเนี่ยหรือบางทีไม่ใช้เลย ไอ้ความปวดที่ยานี่เอาไม่อยู่ ระงับได้แค่ชั่วโมงเดียว แต่ปรากฏว่าสมาธินี่เอาอยู่นะ สมาธิก็คือใจนะใจที่ตั้งมั่นใจที่ น้อมนิ่งนะ อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นลมหายใจ ความเจ็บปวดเนี่ย มันเป็นเรื่องของกายก็จริงนะแต่ถ้า วางใจไม่ถูกเนี่ยใจมันก็ไปยึด เอาความเจ็บปวดของกายมาเป็นความเจ็บปวดของกู หรือไม่ฉะนั้นก็ไปจดจ่ออยู่ที่ความเจ็บปวด ทั้งทั้งที่ไม่ชอบความเจ็บปวดแต่ทำไมใจเนี่ยมันไปจดจ่ออยู่ตรงนั้น อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ ประหลาดนะไม่เหมือนร่างกายร่างกายเจ็บตรงไหน หรือว่าโดนเข็มทิ่มตรงไหน มันรีบถอนออกเลย มือไปถูก หนามเท้า ไปเหยียบแก้ว นะมันรีบชักมือชักเท้าออกมาเลย หรือว่ามือเนี่ยไปถูกน้ำร้อน ถูกเปลวไฟ ร่างกายมันชักมือออกเลย แต่ใจนี่ ถ้ามันปวดตรงไหนนี่มันไปจดจ่อตรงนั้นแหละ แต่เพียงแค่เอาใจนี่ไปจดจ่อสิ่งอื่นนะ มันก็ ลืมปวดได้เหมือนกัน และยิ่งจดจ่อแล้วเกิดสมาธิเข้าเนี่ย ก็ยิ่งเกิด ความสุขนะ ร่างกายมันหลั่งสารความสุข เอนโดฟินนะ ที่ช่วยบรรเทาปวดได้ใจก็สุขเหมือนกันนะ เพราะว่า พอ มีสมาธิกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันก็ จะเกิดความเพลินเกิดความปราโมทย์เกิดความปิติ และเกิดสุขตามมา งั้นความเจ็บปวดนะ ถ้าว่า ฝึกจิตไว้ดีนะ ความเจ็บปวดก็ทำอะไรไม่ได้ มีกรณีนึงนี่อันนี้น่าทึ่งมากนะ เด็กคนหนึ่งเนี่ยเป็นโรคพุ่มพวงตั้งแต่เล็กเลยอายุสิบสองขวบนี่ก็เป็นโรคพุ่มพวง ที่จริงเป็นก่อนหน้านั้นด้วย แล้วก็อาการก็หนักนะ โรคพุ่มพวงนี่เป็นโรคแพ้ภูมินะภูมิคุ้มกันร่างกายไปทำร้ายร่างกายหรืออวัยวะ ภายในปรากฏว่ามันไปทำร้ายไตจนไตวายเลย นะ ต้องล้างไตตั้งแต่อายุสิบสอง แต่ตอนที่เธอไปโรงพยาบาลเนี่ยตั้งแต่เล็กเลยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีนะ หมอเนี่ย ใช้เข็มฉีดยานี่ ฉีดไปที่ไขสันหลัง ปวดมากเลย เธอเลย กลัวเข็มแล้วก็เกลียดหมอ มันเป็นภาพประทับที่แย่มาก ไปโรงพยาบาลทีไรไปรักษาทีไร นะก็จะด่าหมอ บางทีก็ร้องกรี๊ดเลยนะ เพราะเจ็บ เพราะกลัว บางทีเกร็งเนี่ยจนหมดสติไปเลย ตอนหลังเนี่ยมาถึงมือคุณหมอสุมาลีนะหมอสุมาลีนิมมานิต นะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคไตของศิริราช เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว นะคุณหมอเป็นคนที่ สนใจธรรมะ แล้วก็ปฏิบัติธรรมท่านก็รู้เรื่องของจิตเรื่องใจดี ก็ชวนคุยกับเด็กนะ คุยว่าเนี่ย โกรธอะไรโกรธใครทำไมถึงเครียด สนทนากับเด็กให้เด็กเล่า มันก็เป็นวิธีการที่ทำให้เด็กนี่ได้กลับมาเห็นตัวเอง กลับมาทำความรู้จักกับความโกรธความกลัวความเครียด เด็กก็เริ่มดีขึ้น ตอนหลังก็ ชวนเด็กเนี่ยซึ่งตอนหลังก็โตแล้วนะเป็นวัยรุ่นแล้วเป็นสาวแล้ว นะไป ปฏิบัติธรรมนะไปเข้าคอร์สคุณแม่สิริกลินชัย ไปฝึกสติเจริญสมาธิ บอกว่าทีหลังเนี่ย พอไปล้างไตเนี่ยเจอเข็มใหญ่ๆนี่ เธอไม่กลัวเลย นะมองเข็มที่เคลื่อนเข้าเคลื่อนออก นะ ได้อย่างสบาย แล้วก็ตามลมหายใจไปด้วย ตามลมหายใจจนหลับไปในขณะที่ล้างไต ไม่มีอาการกลัวไม่มีอาการร้องกรีดนะอีกต่อไป มองเข็มได้สบายเลย แล้ววันหนึ่งเนี่ยมีการ เธอ ต้องผ่าตัดเปลี่ยนไต ปรากฏว่ายาฉีดระงับปวดนี่มันเธอแพ้นะ อาเจียนเลยนะแล้วก็ตัวบวม เพราะฉะนั้นใช้ยาฉีดระงับปวดไม่ได้ แล้วจะผ่ายังไงเธอบอกไม่เป็นไร นะขอพาราหนึ่งเม็ด นะแล้วเธอก็ตามลมหายใจเข้าออกจนหลับไป แล้วก็ผ่าได้นะ โดยที่เธอไม่ได้ร้องอะไร เหมือนเมื่อก่อนเลย อันนี้ก็เป็นเคสที่หมอก็ทึ่งมากว่าทำได้ยังไงเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องของใจเหมือนกันนะใจ ใจที่ฝึกไว้ดีแล้วเนี่ย มันก็ สามารถที่จะรับมือกับความเจ็บปวด นะสามารถจะประคองร่างกายเนี่ยให้ ผ่านพ้นความทุกข์ไปได้ แม้ว่าความเจ็บปวดบางอย่างนี่ยานี่เอาไม่อยู่นะ แต่ว่าใจนี่เอาอยู่ได้ มันก็จะมีกรณีแบบนี้นะให้เราได้ยินอยู่เรื่อยๆนะ ที่มันเชื่อว่าเนี่ยจิตเป็นนายเนี่ยกายเป็นบ่าว แต่จิตเนี่ย จะเป็นนายเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าเป็นนายแบบไหนนะ ถ้าจิตที่ ไม่ได้รับการฝึกนะ มันก็จะเป็นนายที่เกเรที่สร้างปัญหากับร่างกาย นะทำร้ายร่างกาย แต่ถ้าเป็นนายที่ดีเพราะได้รับการฝึกฝนมา มันก็จะทำตรงข้ามนั่นคือช่วยกาย ช่วยดึงกายขึ้นมา แล้วทำให้กายนี้สามารถที่จะ อยู่กับความเจ็บปวดได้ เมื่อวานเนี่ยได้พูดถึงเรื่องของอภินหปัจเจเวกนะ แล้วก็ได้พูดถึง ความจริงสี่ประการนะ ที่คนเราหนีไม่พ้นเนี่ย ก็คือนะความแก่ความ เจ็บป่วย ความตายและความพลัดพราก สูญเสียคนรักของรัก ที่จริงมันมีอีกข้อหนึ่งนะเป็นข้อที่ห้านะเป็นเรื่องของกรรมนะเรามีกรรมเป็นของตน นะเราเป็น ทายาทของกรรม แปลว่าเราจะต้องรับผลของกรรมนั้น แต่ที่จริงแล้วเนี่ย เรายังมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ด้วย หมายความว่า กรรมเนี่ยก็เหมือนกับลูกหลานของเรา หรือจะพูดอย่างนึงก็คือว่ากรรมเนี่ยคือทายาทของเราเราเป็นผู้สร้างกรรม และขณะเดียวกันกรรมนี่ก็มาสร้างเราอีกทีหนึ่ง กรรมเนี่ยเกิดจากเจตนา เมื่อเรา สร้างกรรมใดนะ กรรมนั้นก็จะมีผลต่อเรา ที่พระเจ้าเนี่ยพูดถึงกรรมเนี่ยก็เพื่อชี้เห็นว่าคนเราเนี่ยนอกจากจะทุกข์เพราะความแก่ความเจ็บความป่วย ความตายความพลัดพรากแล้วเรายังสามารถจะทุกข์ได้เพราะ การกระทำของเราถ้าเป็นกรรมชั่ว แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ สามารถจะใช้กรรมนี่แหละเพื่อที่จะพาเราออกจากความทุกข์ ที่เกิดจาก แก่ เจ็บป่วยตายแล้วก็พลัดพรากสูญเสียได้ เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยนะ เวลามีความทุกข์เนี่ย เราสามารถออกจากความทุกข์ได้ถ้าเรา อาศัยกรรมนะเป็นที่พึ่งกรรมคือการกระทำ นะคนเราเนี่ย แม้ว่าชีวิตเนี่ยจะต้องเจอกับความทุกข์ นานาประการเนี่ยซึ่งอย่างน้อยๆความทุกข์หลักที่ยืนพื้นก็คือสี่ประการเนี่ย แต่ว่า ถ้าเราใช้กรรมให้เป็นประโยชน์ คือสร้างกรรมดี สร้างกรรมที่เป็นกุศลนะ มันก็สามารถที่จะคุ้มครองเรา ให้ ออกจากความทุกข์ หรือสามารถป้องกันไม่ให้ความทุกข์เข้ามาเล่นงานจิตใจของเราได้ กรรมความหมายนึงก็คือคำที่มีประโยชน์ที่เป็นกุศลคือการฝึกจิตนะ นอกจากการทำดีไม่ทำชั่วแล้วเนี่ยต้อง ฝึกจิตด้วย เราใช้กรรมการเราใช้กรรมเนี่ย นะเพื่อเป็นการกระทำ สำหรับการฝึกจิตของเรา นะถ้าเราฝึกจิตเอาไว้ดีนะ จิตที่ฝึกไว้นั่นแหละนะ ก็จะนำสุขมาให้ อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยจิตที่ฝึกไว้ดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ กรรมนี่ก็เป็น เป็นกฎธรรมชาติอย่างหนึ่งนะ เช่นเดียวกับ ความไม่เที่ยง นะซึ่งทำให้ เราต้องแก่ทำให้เราต้องเจ็บต้องป่วย ทำให้เราต้องพลัดพรากสูญเสีย และทำให้เราต้องตาย อันนี้เรียกว่าเป็น ไปตามกฎที่เรียกว่าอนิจจังนะ ที่จริงก็พ่วงทุกขังอนัตตาไปด้วย แต่ว่าคนเราเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามกฎอนิจจัง หรือว่าตามกฎธรรมชาติแบบ ยถากรรมอย่างเดียวนะ เราสามารถสร้างกรรม ที่เป็นไปตามเจตนาของเราได้ และถ้าเราฉลาดเนี่ยเราก็จะสร้างกรรมที่ดีกรรมที่เป็นกุศล ไม่ใช่แค่ให้ทานรักษาศีลนะแต่ว่ามีภาวนามีการฝึกจิต ฝึกจิตให้มีสติให้มีสมาธิ แล้วก็ให้มีปัญญา จิตที่ประกอบไปด้วยสติสมาธิปัญญา รวมทั้งคุณธรรมข้ออื่นด้วยเช่นเมตตาขันติเนี่ย ไม่ทำให้ เรามี เครื่องป้องกันรักษา ชีวิตแล้วก็ จิตใจ รวมทั้งกาย เมื่อตระหนักเช่นนี้แล้วนะว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวหรือว่าธรรมทั้งหลายเนี่ยมีใจเป็นใหญ่ แล้วก็ให้กรรมของเราเนี่ยเป็นไปเพื่อการฝึกจิต ว่าถ้าจิตของเราเนี่ยมีคุณภาพแล้วเนี่ย เจออะไรเนี่ยมันก็แพ้ใจนะ เจอความยากลำบากก็แพ้ใจ ใจที่สู้ใจที่ อดทน แต่ถ้าใจเนี่ยไม่ได้รับการฝึกเนี่ย เจออะไรเล็กๆน้อยๆก็บอกไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว นะพ่ายแพ้ต่อ ความทุกข์เล็กๆน้อยๆ แต่ว่าแม้จะเป็นความทุกข์ที่ใหญ่เนี่ย มันก็แพ้ใจนะถ้าเป็นใจที่ฝึกเอาไว้ดีแล้ว ไม่ใช่ใจที่เข้มแข็ง อดทนอย่างเดียวแต่เป็นใจที่มีสตินะมี ปัญญามีสมาธิ อะไรๆที่ ใครๆก็พ่ายแพ้กันนะ แต่ว่า เราสามารถที่จะฟันฝ่าไปได้ก็เพราะมีใจที่ฝึกไว้ดีแล้วนี่แหละ เช้านี้ผมก็เท่านี้นะกราบพระ